ต่อมาลูกมาดูเรื่อง adjective บ้างเนอะเมื่อกี้เราจบคำนามจบ verb ไปแล้วนะ ลองมาดูเรื่อง adjective บ้าง เขาบอก adjective คืออะไรลูก Adjective are words that describe describe เป็น verb แปลว่าอธิบาย จริงไหม เพราะฉะนั้น adjective ก็คือคำที่ใช้อธิบาย คนและสิ่งของ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็คือ adjective ก็คือคำที่ขยายคำนามเห็นไหมอธิบายคนหรือสิ่งของก็คือคำที่ใช้ขยายคนหรือสิ่งของ โอเคไหมลูก สิ่งที่สำคัญที่หนูจะต้องรู้เรื่อง adjective ก็คือ adjective suffixes อันนี้สำคัญมากเลย พี่โจ๊กบอกไปแล้วว่าคำนามเนี่ย suffix ก็จะค่อนข้างเยอะ adjective suffix ก็จะค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่ออกข้อสอบบ่อยๆ พี่โจ๊กได้ list มาให้หนูแล้วลูก ลงท้ายด้วย able ไม่ว่าจะเป็น able หรือ able ก็ได้นะลูกเนาะ จะขึ้นต้นด้วย a หรือขึ้นต้นด้วย I ก็ได้ able able full h e less o u s แล้วก็ y เห็นไหมลูก ได้เนาะ เช่นพี่โจยกตัวอย่างคำว่า marvelous เราไม่รู้ความหมายแต่อย่างน้อยลงท้ายด้วย ous ก็ต้องรู้ว่าเป็น adj เป็น adjective marvelous แปลว่ายอดเยี่ยมลูกแปลว่า very good marvelous ศัพท์คำนี้ดีนะลูก marvelous แปลว่ายอดเยี่ยมเห็นไหมลูก เพราะ ous เป็น adjective suffix นั่นเอง ได้เนาะอ่ะเพราะฉะนั้น adjective suffix เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องทำไมลูก ดูให้คุ้นตาเนาะ ลงท้ายด้วย less เป็น adjective แต่ถ้าลงท้ายด้วย ness เป็นคำนามนะลูก เพราะฉะนั้นอย่าสับสน ness กับ less เนาะ less adjective ness เป็นคำนาม ลองมาดูตัวอย่างลูกเนาะ Our manager is worthy of the position เนาะเขาบอกว่าผู้จัดการของเราเนี่ยลูกเนาะ worthy worthy ลงท้ายด้วย y ลูก y เป็น adjective suffix เห็นไหมลูกเนาะ worthy ในที่นี้ทำหน้าที่เป็น adjective ใช่ไหมลูกเนาะ worthy แปลว่ามีค่าใช่ไหมลูกเนาะเหมาะสมจดความหมายลงไปด้วยลูก ผู้จัดการของเราเนี่ยเนาะมีคุณค่ากับไอ้ลูกตำแหน่งของเขานั่นเองนะต่อมา I appreciated his generous gesture เขาบอกฉันเนี่ย appreciate appreciate เป็น verb ลูกศัพท์คำนี้ดี appreciate แปลว่าซาบซึ้งหรือขอบคุณ ฉันซาบซึ้งกับ gesture gesture ศัพท์ดีลูกเป็นคำนามแปลว่าท่าทางบุคลิก Gesture ว่าท่าทางหรือบุคลิก ที่ generous ous เป็น adjective ลูก generous แปลว่าทำไมลูก อ๋อ ดูใจดีดูมีเมตตานะลูกเนาะ ฉันซาบซึ้งกับบุคลิกที่ดูมีเมตตาของเขา ดูใจดีของเขาเนาะ แต่พี่โจ๊กอยากให้เรารู้ด้วยว่า generous นอกจากแปลว่าใจดีมีเมตตาแล้วเนี่ยแปลว่ามากมายก็ได้จำไว้นะ generous แปลว่ามากมายก็ได้ ตัวสุดท้ายลูก The training session was valuable and I was very grateful ลงท้ายด้วย able เป็น adjective ลงท้ายด้วย full เป็น adjective เห็นไหมลูก ได้ไหมพี่โจ๊กแปลประโยคนี้ฟัง เขาบอกช่วงเวลาการฝึกอบรมลูก training session ก็คือช่วงเวลาการฝึกอบรม เป็นช่วงเวลาที่ valuable ศัพท์คำนี้ดีลูก valuable เพราะมีค่า and I was very grateful grateful ก็แปลว่า thankful ลูก grateful แปลเหมือน thankful ก็แปลว่าซาบซึ้งหรือขอบคุณ แล้วฉันก็รู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณช่วงเวลานี้มาก ๆ เลยเนาะเพราะฉะนั้น adjective suffix ได้แล้วนะ หนูสังเกตไหมตำแหน่งของ adjective adjective วางหน้านามเห็นไหมเช่นดังตัวอย่าง generous gesture กับ adjective วางหลังอะไรลูก adjective วางหลัง verb to be เห็นไหมลูก เนี่ยเห็นไหม grateful วางหลัง was valuable วางหลัง was worthy วางหลัง is เพราะฉะนั้นตำแหน่งของ adjective มี 2 ตำแหน่งจดลงไปเลยลูก ไม่วางหน้าคำนามก็หลัง verb to be ไม่วางหน้าคำนามก็หลัง verb to be นี่คือตำแหน่งของ adjective ต่อมาเราลองมาดูกันลูกเนาะเขาบอก we use some verb that express feelings to make adjective เขาบอกเราสามารถใช้ verb บางตัวลูก เพื่อแสดง feeling ความรู้สึก แล้วจะทำให้มันเป็น adjective เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่โจกำลังจะบอกว่าในกรอบนี้ตั้งแต่ amaze จนถึง worry มันเป็น verb ที่บอกความรู้สึกจำไว้นะ ถ้าลงท้ายด้วย ing มันจะแปลว่าน่าหนูจดลงไปนิดนึง ถ้าลงท้ายด้วย ed จะแปลว่ารู้สึก นี่คือกฎหนูต้องจำ เพราะฉะนั้นหนูไปเจอคำศัพท์ที่มีความหมายบอก feeling บอกความรู้สึก มันจะเข้ากฎเนี่ยลูก ลงท้ายด้วย ing แปลว่าน่า เช่นหนูเจอ boring จะแปลว่าน่าเบื่อ เพราะลงท้ายด้วย ing จะแปลว่าน่า หนูเจอ bore ed ลูก จะแปลว่ารู้สึก เห็นไหมลูก แปลว่ารู้สึกเบื่อ อย่างนี้ลูกจำไว้นะ อ่ะ ลองมาดูกัน amaze แปลเหมือน astonish ลูก amaze แปลเหมือน astonish แปลว่าทึ่ง ตะลึง ประหลาดใจ จดความหมายลงไปลูก amaze กับ astonish แปลเหมือนกันว่าทึ่ง ตะลึง ประหลาดใจ annoy รำคาญ confuse สับสน Embarrassed เขินอายใช่ไหมลูก embarrassed น่าอับอาย เขินอาย excite ตื่นเต้น fascinate หลงไหลใช่ไหมลูกเนาะ frightened ตกใจ กลัว interest สนใจ satisfied แปลว่าพึงพอใจ worry แปลว่ากังวล หนูสังเกตไหมลูก ความหมายที่พี่โจ๊กบอกเราไปเนี่ย ความหมายเกี่ยวข้องกับ feelings หมดเลย เกี่ยวข้องกับความรู้สึกหมดเลย เห็นไหม confused อย่างเงี้ย สับสนอย่างเงี้ย หนูไปเจอ confuse ing แปลว่าน่าสับสน หนูไปเจอ confuse ed แปลว่ารู้สึกสับสน แล้วเราจะเลือกอะไร ต้องดูว่าในบริบทนั้นควรจะแปลว่าน่าหรือควรจะแปลว่ารู้สึก ดูตัวอย่างลูก ตรงนี้เป็น interesting ตรงนี้เป็น interested อ่ะ ลองมาดูพร้อมกันนะ เขาบอก I watched a very interesting presentation about quality control yesterday อ่ะ พี่โจ๊กจบประโยคตรงนี้ก่อน เขาบอกว่าฉันเนี่ยได้ดูอะไรลูก การ presentation presentation เป็นคำนาม เห็นไหมลูก พอลงท้ายด้วย tion หน้านามเป็น adjective เพราะฉะนั้นเนี่ย หนูไปเจอพวก interesting หรือ interested มันเป็น adjective นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งหมดในนี้ลูกเป็น adjective ที่บอกความรู้สึกนะจ๊ะ ไม่ใช่ verb นะ ทำไมตรงนี้ต้องเป็น interesting ก็มันต้องแปลว่า ฉันได้ดูการ presentation ที่น่าสนใจเห็นปะความหมายน่าสนใจมัน make sense หนูลองแปลว่า interested ดิความหมายไม่ได้เลย ฉันได้ดูการ presentation ที่รู้สึกสนใจเห็นไหมถ้าแปลว่ารู้สึกความหมายไม่ได้ หนูก็ไม่เอา ed หนูก็ต้องเปลี่ยนเป็น interesting โอเคเนาะ เกี่ยวกับการควบคุมคุณภาพลูก quality control แปลว่าการควบคุมคุณภาพเมื่อวานนี้ but I don't think Mike แต่ฉันไม่คิดว่า Mike เนี่ยจะรู้สึกสนใจเห็นไหมตรงนี้ต้องแปลว่ารู้สึก ฉันคิดว่าไมค์เนี่ยจะไม่รู้สึกสนใจ ตั้งแต่เขามองนาฬิกาข้อมือของเขาเห็นไหมลูก สรุปจะเอา ed หรือเอา ing หนูก็ต้องลองแปลดูว่ามันควรจะแปลว่าน่าหรือควรแปลว่ารู้สึก ถ้ามันแปลว่าน่าแล้วความหมายดี หนูก็ต้องเป็น ing ถ้าแปลแล้วความมันแปลว่ารู้สึกแล้วความหมายมันดี หนูก็เติม ed ให้มัน โอเคไหมเห็นไหมลูก interested ตรงนี้ก็เป็น adjective นะ เห็นไหมลูก เพราะ adjective วางหน้านาม เห็นไหม interesting วางหน้านาม presentation หรือ adjective วางหลัง verb to be ก็ได้ เห็นไหมลูก was เป็น verb to be interested ในที่นี้เป็น adjective นะลูก ไม่ใช่ verb เพราะเรื่องนี้มันเป็น adjective ที่บอกความรู้สึก